กัดทุกคน ทุกคน ตัวไม่ใหญ่ครับ เห็นจิบๆอยู่นะ ลงปุ๊บกัดเลย ตะกั่วห้ากรัมไปยังลงคอครับ เบ็ดเป็นไทก้อนนะครับ เบอร์ สองโอ นะตัวนี้ สวยๆเลยไปปล่อยน้องไปครับตัวนี้ตัวเล็กไป รีบปล่อยรีบปล่อย